มุมมองตลาดหุ้นครับ วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เซ็ตปิด หนึ่งหกห้าสาม หนึ่งหกห้าสาม ปิดแดงด้วยเนาะ อืม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านตามสเต็ปก่อนนะครับ วันนี้ดัชนีเซ็ตดัชนีตลาดเราเนี่ย ปิด หนึ่งหกห้าสาม เส้น สองร้อย วัน หนึ่งห้าแปดสี่ ราคาเซ็ตปิด ดัชนีเซ็ตปิด หนึ่งหกห้าสาม ราคาเส้น สองร้อย วัน หนึ่งห้าแปดสี่ ราคาอยู่เหนือเส้น สองร้อย วัน มุมมองเป็นขึ้นนะ นี่ตลาดขาขึ้นนะเนี่ย รู้ตัวปะเนี่ยนะครับ ใน time frame day นะนะครับ ดูกรอบปัจจุบันของเซ็ตกรอบปัจจุบันเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปแล้วนะ ไม่ใช่กรอบเดิมแล้วนะนะครับ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แบบนี้ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบัน มองแค่นี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันของเซตหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด แนวรับในกรอบปัจจุบัน หนึ่งหกห้าสาม ครึ่งทางเท่าไหร่ หนึ่งหกสองศูนย์ พิมพ์เอาได้นะ อ่ะ ประมาณนี้ ดัชนีของเซตปัจจุบัน หนึ่งหกห้าสาม อยู่โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือเหนือ หนึ่งหกสองศูนย์ ถึง หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด แต่ถ้าโซนแนวรับของเซตในกรอบปัจจุบันคือใต้ หนึ่งหกสองศูนย์ ถึง หนึ่งห้าหกสาม ซึ่งแน่นอนแนวต้านย่อเป็นเรื่องปกตินะครับ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับ หนึ่งหกห้าสาม วันนี้ปิดโล ปิดโลไม่เท่าไหร่ ปิดแดงด้วย แท่งเขียวเท่ากับแรงซื้อ แท่งแดงเท่ากับแรงขาย ถ้ามีแท่งแดงอีกวันมันก็จะขายต่อเนื่อง เป็นเรื่องปกติอย่าตกใจนะครับ แนวต้านแรก หนึ่งหกหกหก สรุปได้ว่าถ้าพรุ่งนี้เซ็ตยืนเหนือ หนึ่งหกหกหก มีโอกาสขึ้นต่อ แต่ถ้าพรุ่งนี้หลุด หนึ่งหกห้าสาม มีโอกาสลงต่อ แนวรับถัดไปจากแนวรับแรก หนึ่งหกห้าสาม หนึ่งหกสี่ศูนย์ เรียกกลมๆ แนวรับถัดไปจาก หนึ่งหกสี่ศูนย์ หนึ่งหกสามสอง แนวรับที่มองว่าส่วนใหญ่จะย่อมาหาค่ากลางจากแนวต้าน ปัจจุบัน หนึ่งหกสองศูนย์ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะนะครับ อ่านแค่นี้ก่อนกรอบปัจจุบันของเซตนะครับ แต่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ใช่ แต่เป็นขาขึ้นที่ย่อตัว อย่าตกกระจายไป นะครับ เพราะยังไงก็ เราก็เทรดหุ้นในแนวรับอยู่แล้วถูกไหมนะครับ แค่ว่าตอนนี้ตลาดย่อเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเข้าหุ้นก็ได้ รอตลาดย่อจบจะพันหกยี่สิบ จะพันหก จะพันห้าแปดสิบค่อยว่ากัน ค่อยว่ากันนะครับ อืม ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะนะครับ ตลาดย่อร้อยเขาย่อจบก็ได้นะครับ เซตผ่านไปเซตห้าสิบ ดัชนีเซ็ตห้าสิบปิดเก้าแปดสาม ปิดเก้าแปดสามนะ ไฮเก้าเก้าสี่นะครับ กรอบปัจจุบันของเซ็ตห้าสิบคือแบบนี้กรอบนี้ คือไปข้างหน้าแนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบัน ตรงนี้คือกรอบในอดีตเราไม่ได้อ่านเราอ่านปัจจุบันเราอยู่กับปัจจุบันนะครับ เอามาอ่าน แนวต้านในกรอบปัจจุบันของเซ็ตห้าสิบ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่มีใครไปเข้าตรงนั้นไหม แนวรับในกรอบปัจจุบันเก้าสามหนึ่งครึ่งทางเท่าไหร่ เก้าหกเจ็ด ถ้ามันไม่ตรงพิมพ์เอาเก้าหกเจ็ดอ่าโอเคนะครับ ซึ่งแน่นอนดัชนีเซ็ตห้าสิบตอนนี้ปิดเก้าแปดสามอยู่โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันขึ้นเหนือเก้าหกเจ็ดถึงหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือเหนือเก้าหกเจ็ดถึงหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่แต่โซนแนวรับในกรอบปัจจุบันของเซ็ตห้าสิบคือใต้เก้าหกเจ็ดถึงเก้าสามหนึ่งมันจะลงมาถึงไหมไม่รู้เหมือนกัน แต่ทำแผนไว้ก่อนทำแผนไว้ก่อนลงมาค่ากลางก็ยังดีนะครับแล้วก็อาจจะแบบพักตัวแล้วขึ้นต่ออ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ต่อไป แนวรับแรกของเซ็ตห้าสิบ เก้าแปดสาม คุณสังเกตไหมผมก็อ่านเหมือนหุ้นแหละกราฟทั่วไปอืมนะครับ แนวรับแรก เก้าแปดสามแนวต้านแรกเก้าเก้าสี่ซึ่งแน่นอน ซึ่งแน่นอน ถ้าพรุ่งนี้หลุด เก้าแปดสาม ลงต่อ เอ้ยเขาเรียกว่าย่อ เออ นะครับ ก็เป็นขาขึ้นไงที่ย่อตัวนะครับ ถ้าเหนือ เก้าเก้าสี่ พรุ่งนี้คือขึ้นต่อนะครับ ปิดแดงเท่ากับแรงขาย ปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อนะครับ ปิดแดงเท่ากับแรงขายในโซนแนวต้านส่วนใหญ่มันจะย่อ หลุด เก้าแปดสาม แนวรับถัดไป หลุด เก้าแปดสาม แนวรับถัดไป เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปด นะ แนวรับถัดไปจาก เก้าเจ็ดแปด ใช่ไหม เก้าเจ็ดสอง นะครับ แนวรับที่อยากให้ย่อ หมายถึง หมายถึงแนวคิดผมนะ แนวรับที่อยากให้ย่อมาประมาณ ประมาณค่ากลาง เก้าหกเจ็ด เก้าหกเจ็ด ประมาณนี้ครับ อืม คือมันไปแนวต้านมันก็ย่อเป็นเรื่องปกติ อืม คุณอย่าตกใจนะครับ มันเป็นขาขึ้นที่ย่อตัวนะครับ ตอนนี้ถ้ายังมีงบประมาณอยู่ หรือยังมีเงินที่เหลือในพอร์ตอยู่ก็รอก่อน รอตลาดย่อจบก่อนทั้งเซ็ตทั้งเซ็ตห้าสิบเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยวางแผนเข้าหุ้นก็ได้นะครับ แต่หุ้นบางตัวที่มันเขาเรียกนะ เข้ามาโซนแนวรับแล้ว หรือบางตัวที่เราทำแผนไปแล้วมันใกล้แนวรับแล้ว เราก็ สามสิบเจ็ดสิบ ก็ได้ สามสิบเจ็ดสิบ ก็ได้นะครับ อืม นะครับ เราแบ่ง แบ่งไม้แบบใจเย็นเอานะครับ เซ็ตห้าสิบ ประมาณนี้นะ หลุด เก้าแปดสาม ลงต่อแนวรับถัดไป เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดสอง แนวรับที่ผมจะให้ลงมาคือ คือเหมือนหมายถึงว่าเราจะเล่นอีกรอบหนึ่งใน ในตลาดเซ็ตห้าสิบ ก็คือ เก้าหกเจ็ด อ่ะนะครับ อืม จะหลุดลงมาต่อก็เดี๋ยวมาทำมุมมองตลาดอีกรอบก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ต่อไปดูกราฟ ฟิวเจอร์ เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบสอง ซีรีส์ H นะ ซีรีส์แรกนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง คือปีนี้นะครับ ปิด เก้าเจ็ดเก้า ทำ high เท่าไหร่เนี่ย เก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ปิดแดงเท่ากับแรงขาย ก็คือแรง short นั่นแหละ อืม short ในแนวต้าน long ในแนวรับ เฮ้ย มันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าไป long ในแนวต้านเนี่ย เป็นเป็นเรื่องผิดปกติ อืม นะครับ อืม นะครับ ดูกรอบปัจจุบันของฟิวเจอร์ กรอบปัจจุบันไปหน้าแบบนี้ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบัน กรอบนี้เราไม่ดู มันเป็นกรอบในอดีต เราอยู่กับปัจจุบันนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน เก้าเก้าเจ็ด แนวรับในกรอบปัจจุบัน เก้าสองสี่ ครึ่งทางเท่าไหร่เนี่ย เก้าหกหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ ฟิวเจอร์ เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบสอง ปิด เก้าเจ็ดเก้า มันยังอยู่ในโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันของฟิวเจอร์อยู่ขึ้นเหนือ เก้าหกหนึ่ง ถึง เก้าเก้าเจ็ด แต่ถ้าโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันที่เรา คือเราชอบเข้าในแนวรับถูกไหม หมายถึงเราชอบเข้าในแนวรับ เราชอบ long ในแนวรับ เราควรจะรอแนวรับไหม เออ นั่นดินะครับ อันนี้เก็บไปเป็นข้อคิดเนาะนะครับ แนวรับแรกคือ low ของแท่งเทียนปัจจุบันครับ เก้าเจ็ดเจ็ด แนวต้านแรกคือ high ของแท่งเทียนปัจจุบันครับ เก้าเก้าหนึ่ง ซึ่งแน่นอนพวกเนี้ยพวกเนี้ย คุณจำไว้เลย ไอ้แรงเนี้ย ไอ้แรงเนี้ย เนี่ย อันนี้แนวต้าน แล้วมันปิดแดงเนี่ย แรง short แรง short ฟิวเจอร์เนี่ยสามารถทำกำไรได้ทั้งฝั่งขึ้นและฝั่งลง แนวต้าน short ลงมาก็ได้ตังค์ แนวรับ เปิด position long ขึ้นไปก็ได้เงิน อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ถ้าพรุ่งนี้หลุด เก้าเจ็ดเจ็ด ลงต่อ แต่ถ้าพรุ่งนี้เหนือ เก้าเก้าหนึ่ง ขึ้นต่อ ปิดแดงเท่ากับแรงขาย ปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อ ปิดแดงเท่ากับแรงขายในโซนแนวต้าน มันย่อมันก็เป็นเรื่องปกติ ถึงแม้จะอ่านเป็นเทรนขาขึ้นก็เถอะ เพราะอยู่เหนือเส้น สองร้อย วัน เดี๋ยวผมจะไปสรุปเทรนอีกทีหนึ่ง ในท้ายคลิปเนาะนะครับ แนวรับแรก เก้าเจ็ดเจ็ด แนวรับถัดไป เก้าเจ็ดศูนย์ แนวรับถัดไป เก้าหกหก แนวรับที่ผมอยากให้ลงมาเป็นค่ากลาง เก้าหกหนึ่ง หรือจะหลุดค่ากลางก็ได้แล้วแต่เลย มันจะฟอร์มตัวได้ง่ายกว่า ไปเข้าแนวต้าน อืม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อืม นะครับ ก็เลยบอกก่อนว่าถ้าเกิดคุณจะมอง long คุณต้องให้เขายืน เก้าเก้าหนึ่ง ให้ได้ ถึงจะมอง long แต่ถ้าพรุ่งนี้หลุด เก้าเจ็ดเก้า แล้วหลุดพรวดลงไป เก้าเจ็ดเจ็ด ยังไงก็มอง short อยู่ดี stop loss เก้าแปดห้า ประมาณนี้ประมาณนี้ แนวรับถัดไป เก้าเจ็ดศูนย์ แนวรับถัดไป เก้าหกหก นะครับ แนวรับที่ผมอยากให้ลงมาคือ เก้าหกหนึ่ง หรือว่า เก้าห้าศูนย์ ก็ได้ แล้วมันจะมันจะสบายใจในการ long มากกว่า เออ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย SET SET ห้าสิบ Future Series H ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มันเป็นเรื่องปกติที่แนวต้านมันจะย่อ คุณเคยเข้าหุ้นแนวต้านแล้วเงิบไหม เออ ประมาณเดียวกันนั่นแหละนะครับ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ สรุป สรุปแผน ฟิวเจอร์ เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบสอง อีกหนึ่งรอบ ถ้าพรุ่งนี้แผนที่หนึ่ง แผน short ก่อนเลย ถ้าพรุ่งนี้ยืน เก้าแปดห้า ไม่ได้ ไม่เหนือ เก้าเก้าหนึ่ง short ยังไงก็ short คุณดู เก้าแปดห้า ไว้ ถ้ายืน เก้าแปดห้า ไม่ได้ เอา เก้าแปดห้า มาจากไหน นี่ไงราคาในกระดาน เห็นปะเนี่ย เอาชี้ให้ดูก็ได้ เนี่ย ถ้ายืน เก้าแปดห้า ไม่ได้ เขาเรียกมันครึ่งแท่งแดง ถ้ายืน เก้าแปดห้า ยังไงยังไงก็มอง short ถ้ายืน เก้าแปดห้า ไม่ได้ยังไงก็มอง short แต่ถ้าเออปิดทั้งวันแล้วโอ้โหสี่โมงยืน เก้าเก้าหนึ่ง อยู่เลย โอเค อาจจะมองขึ้นได้ อย่าลืม stop loss นะนะครับ เพราะมันแนวต้านแล้วนะครับ แต่ถ้ายืน เก้าแปดห้า ไม่ได้ ดันหลุด เก้าเจ็ดเจ็ด ลงไปอีกเนี่ย ยังไงก็มอง short แต่ถ้ายืนเหนือ เก้าแปดห้า ได้ แล้วไปยืน เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วไปยืน เก้าเก้าหนึ่ง อีก โอเค ยังถือ long ต่อได้ แต่ผมยังไงก็มอง short เพราะมันเป็นแนวต้าน วันนี้ใครขาย วันนี้ใครซื้อ ดูยอดสรุปยัง เออ นะครับ สรุปแผน ฟิวเจอร์ เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบสอง หลุด เก้าเก้าเจ็ด ยืน เก้าแปดห้า ไม่ได้ short แผนที่หนึ่ง short ลงไปไหน เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าหกหก คุณลองดู ปกติ ปกติมันก็วิ่ง ห้าจุด แปดจุด สิบ จุด ไม่ปกติก็ ยี่สิบ กว่าจุด ถูกไหม นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ นะครับ แผนที่สองเป็นแผน long คุณต้องยืน เก้าแปดห้า ได้ก่อน แล้วปิดเหนือ เก้าเก้าหนึ่ง ถึงจะ long นะ ถึงจะ long วันนี้มีแค่สองแผน ไม่มีแผนไหนแล้ว มีแค่สองแผนนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย ต่อไปดูเซตต่อ บอกกันอีกทีหนึ่งเรื่องเทรนเรื่องเทรนอย่าตกใจเห็นแดง ยี่สิบ กว่าจุด เซตปิด หนึ่งหกห้าสาม เส้น สองร้อย วัน หนึ่งห้าแปดสี่ ราคาของดัชนีเซตอยู่เหนือเส้น สองร้อย วัน มุมมองเป็นขึ้นนะ แต่เป็นขาขึ้นที่ย่อตัวเท่านั้นเอง คุณรู้จักเส้น สองร้อย วันไหมล่ะ อืม นะครับ คุณสังเกตไหม แนวรับลึกๆจะมีแรงซื้อลึกลับแถวแถวการย่อมาเส้น สองร้อย วันใน Time Frame Day ประมาณนี้ ต่อไป โอ้โห สมาชิกพูดถึงน้องมีนาเนาะนะครับ เซตห้าสิบ ย้ำเทรนกันอีกหนึ่งรอบ เซตห้าสิบ ดัชนีเซตห้าสิบ ปิด เก้าแปดสาม เส้น สองร้อย วัน เก้าห้าเก้า ดัชนีเซ็ตห้าสิบ ยังอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันมุมมองเป็นขึ้นนะ แค่มันย่อตัวเฉยๆนะครับ ฟิวเจอร์ ปิดเท่าไหร่นะ เก้าเจ็ดเก้า ราคาเส้นสองร้อยวัน เก้าหกศูนย์ ราคาดัชนีฟิวเจอร์ยืนเหนือเส้นสองร้อยวันมุมมองเป็นขึ้นถูกไหมแต่ย่อตัวไงคุณอย่าลืมมันมีฝั่ง short ฝั่ง long ทำกำไรได้หมด ถูกไหมแต่คุณก็ต้องดูออกเออแนวรับตรงไหนแนวต้านตรงไหนถูกไหม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก่อนจบมุมมองตลาดให้มองแบบนี้เซตนะเซตนะ เนี่ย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  ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันเป็นโรคอะไรอ่ะ ชอบย่อมาเส้นสองร้อยวันแต่เส้นสองร้อยวันน่ะมันจะคำนวณตามแท่งเทียนทุกแท่งนะ ไม่ใช่ว่ามันจะเท่าหนึ่งห้าแปดสี่เป๊ะตลอดเวลาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นะครับแต่สังเกตได้ว่าการย่อตัวจะทั้งกราฟไหนก็เถอะ จะหุ้น จะเซ็ตจะเซ็ตห้าสิบจะฟิวเจอร์การย่อลงมาเส้นสองร้อยวันในรอบหุ้นนั้นๆจากถูกไปแพงมุมมองยังดีกว่า รอบหุ้นแพงมาถูกนะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เซ็ตห้าสิบครับเห็นไหม เห็นการย่อไหมย่อมามันก็มีหลุดบ้างเส้นสองร้อยวันแล้วมันก็เด้งขึ้นไปเห็นไหม ย่อมามันก็มีหลุดบ้างแล้วก็เด้งขึ้นไปมันเป็นนิสัย นิสัยพอนะนิสัยพอนะครับ อืม นี่เหมือนกันเลยฟิวเจอร์เห็นไหม ย่อมาหลุดหูหลุดไปลงแรงแล้วขึ้นพุ่งปุ๊บเห็นไหมย่อหลุดแรงแล้วก็พุ่งปุ๊บเหมือนกันแต่รอบนี้ไม่รู้นะว่าจะหลุดเส้นสองร้อยวันหรือเปล่าไม่มีใครรู้ได้ถ้ารู้กันหมดก็คงรวยกันทั้งตลาดแล้วถูกปะ เออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ขอจบมุมมองตลาดหุ้น วันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับสมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากลุ่มไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทัก inbox มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับผมทำเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับอุดหนุนโบรกของช่องนะผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มาติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับชื่อน้องโอนะโบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้นตอนนี้นะท่านเดียวเท่านั้นนะครับอืมนะครับนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วยที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้นและบัญชี ที เฟก นะครับอืมนะครับ